สบายดีพี่น้อง สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนเด้อ บาดนี้สาวแตก็สิมาตอบคอมเมนต์เนาะ ผู้เพิ่นอยากฮู้เนาะ เอฟซีเพิ่นสาวแตบ่ฮู้ เพิ่นอยากฮู้นำสาวแตเนาะว่า ไอ้หางโผล่ เพิ่นว่าสาวแตมีหาง หางโผล่ออกมาแล้วเนาะว่าซั่น หมาดำส่งเงินให้กินเท่าใดปีใหม่ว่าซั่น ซ้ำบ่คนที่เขาส่งให้อะ คนละหมื่นสองหมื่น คนละแสนนะว่าซั่น ผู้หนึ่งแสน ผู้หนึ่งหมื่น ผู้หนึ่ง 20,000 ว่าซั่น โอ้ย คันแม่นไทข่อยยังอยู่ในกลุ่มก็คือสิบ่ฮอดดอกหมื่นหรือ 20,000 น่ะ บ่ฮอด ยิ่งอีกคนหนึ่งแฮงเต็กมาทีหลังอะ ยังบ่ฮอดเลยแหละ บ่ฮอดดอก อย่างน้อยก็ได้อยู่ดอกคนละ 30,000 เอ้ย คนละ 2,000 ขอโทษขออภัย เว้าหลายเนาะ คนละ 30,000 ซะ คนละ 2,000 3,000 เท่านั้นแหละ แค่ยังอยู่ในแก๊งเดียว เพราะมันหลายคน สิมาให้ทีละหมื่นสองหมื่นอะ คือให้บ่ได้ ที่ให้ได้คุมื้อนี่คือเฮ็ดใส่แต่ข่อยกับย่าตานี่ล่ะ เฮ็ดใส่สาวแตกับย่าตานี่ล่ะ ที่เฮ็ดใส่นี่ คือให้หลายนั่นนะ บ่ได้ให้หลายดอกพี่น้องเอ้ย เอามาฟังสาวแตเว้านี่ อย่างมากเขาก็จะให้มาซื้อเป็ดซื้อหยังมากินม่วนซื่นโฮแซวกันเท่านั้นแหละ บ่ได้ให้ดอกที่ว่าคนละหมื่นสองหมื่นนะ ข้อยก็เพิ่งจะเห็นนี่ล่ะ คนละหมื่นสองหมื่นก็ได้ คนหนึ่ง 10,000 คนหนึ่ง 100,000 เนี่ยก็เท่านั้นแหละ ข้อยเห็นเพิ่งเห็นนี่แหละ เอ้า แต่เจ้าก็เบิ่งไปหั่นแหละ เดี๋ยวอีกหน่อย ยังว่าแหละเนาะ ยังว่าแหละ คนปากหวานกับคนปากหวานอยู่นำเดียว คนปากหวานคนเปรี้ยวอยู่นำเดียวอยู่ ขนาดไอ้เคยกัดกันคือหยังนี่ก็ยังคืนดีเดียวได้เนาะ คิดเบิ่งแล้วกันแหละ ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งไปหั่นละพี่น้องเอ้ย เบิ่งไปนำกันนี่ละ คนคนหนึ่งอะ บ่มีดอกความจริงที่เขาเว้าออกมาน่ะ กล้าเว้าบ่ กล้าเว้าบ่ความจริงอะ บ่กล้าดอก ถ้ากล้าก็กล้าเว้าความจริง เขามักแต่เอาดีเข้าตัว เอาชั่วโยนให้คนอื่น เขาชอบแบบนั้นน่ะ เฮาเว้าความจริงปากจนแฉะ ปากจนเปื่อยนี่ บ่มีไผฟังเฮาดอก เขาบ่มักคนใดเว้าความจริงนะ เขาบ่มัก นอกจากโกหกตัวเดียวเท่านั้น คนนั้นเป็นแบบนี้ คนนี้เป็นแบบนั้นน่ะ มักขนาดจับกลุ่มนินทากันนี่เนาะ คือข้อยออกมา คือข้อยบ่มักความโกหกตอแหล ข้อยบ่มักกะแทะ เป็นผู้ใหญ่ คำเว้าใดคำนั้น คำใดคำนั้น อันนี้บ่เคยเว้าความจริงกับเฮา ยังว่าแหละเนาะ สาวแต สาวมือสอง ทุกอย่างจะต้องเป็นของมือสองเท่านั้นมาถึงสาวแต ของมือหนึ่งอะบ่มีดอก มือหนึ่งจะต้องไปถึงคนปากหวานก้นเปรี้ยว มือสองกับหน้าตานี่ เจอตลอดมือสองนี่ ของทุกอย่างจะต้องเป็น ของทุกอย่างก็คือมือสอง ถึงจะตกมาถึงเนาะ บ่มีมือหนึ่งดอก เอาแล้วพี่น้อง บาดนี้มีอีกได้ คอมเมนต์เพิ่นนะพี่น้องเอ้ย มีอีก เป็นแนวใดล่ะว่าซั่น มีอันหมาดำส่งเงินให้กินอยู่บ่ว่าซั่น อ้า หมาดำเถอะเนาะบัดนี้ <laughs> เว้าปา เว้ามาแล้วก็อยากหัว <laughs> เอาล่ะพี่น้องเอ้ย คอมเมนต์เพิ่นว่าข้อยสารพัด เอา ข้อยก็บ่ได้ตอบเพิ่นดอก ขอบคุณเพิ่นจ้า ดีแล้วเพิ่นเห็นเฮาเป็นคนสำคัญ โอ้ย ว่าข้อยนี่จับกลุ่มเดียวฮู้อยู่ดอก พวกมึงอะเป็นนี่พวกเดียวกันว่าซั่น จ้า ข้อยเป็นพวก เบิ่งเหลียวเบิ่งซุเพิ่นนี่แต่ละมื้อไปเฮ็ดหยัง พาเดียวจับกลุ่มเว้าพื้นแต่สาวลาวบ่าวอีสาน เขาเฮ็ดหยังก็เว้าแต่พื้นเขา เว้ามามันกี่ปีแล้ว 3-4 ปีก็ยังเว้าอยู่หั่น บัดซุเพิ่นนะ บัดแต่เฮาบ่ได้เว้าหยัง ก็มาเว้าใส่แล้วว่าเฮาจับกลุ่มกันว่าซั่น บ่ได้จับกลุ่มเด้อพี่น้อง FC คือเห็นใจซึ่งกันและกัน โดนกระทำแบบนี้ สาวแตก็โดนแบบนี้ สาวลาวเผ่าอีสานก็โดนแบบนี้ ย่าตาก็โดนแบบนี้ มันโดนนำเดียว มันก็เลยต้องแบบบ่ได้โทรหากันด้วยซ้ำนะ คือเขาลงคลิปเฮาก็เข้าไป เขาลงคลิปเราก็เข้าไปให้กำลังใจกันแบบนี้นะพี่น้อง บ่ได้ว่าสิต้องมานั่งจับกลุ่มกัน คือว่า ข้อยไลฟ์สดเด้อนี่ เจ้าเข้ามาเว้านำข้อยนี่เด้อ มักแบบนั้นบ่พี่น้อง คันมักแบบนั้นแล้วสาวแตสิเฮ็ด ไลฟ์สดบัดนี้แหละ สิพาเดียวไลฟ์แล้วก็สิพาเดียวขึ้นมานินทาบัดนี้ แบบนี้ติแต่เจ้ามัก โอ้ ยังว่าแหละเนาะ อีกช่องหนึ่งไปเฮ็ดหยังนินทาแต่สาวลาวบ่าวอีสาน กินกะผิด นั่งอยู่กะผิด นอนอยู่กะผิด แต่เจ้าเว้าแล้วได้หยังเนาะ จักไผแลเนาะ คอมเมนต์มา เฮาก็เว้าตามคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็อ่านตามคอมเมนต์นั่นละ เพิ่นคอมเมนต์มา เฮาก็เว้าตามนี่แหละ ว่าเฮานี่เป็นพวกเดียว พวกมึงจั่งซั้นมึงจั่งซี้ บ่ได้เว้าสุภาพเลยใด อันนี้บ่เป็นผู้ใหญ่ หัวหงอกหัวดอนกันเบิดแล้ว ก็ยังเว้ามึงเว้ากู ก็ยังเอาคนอื่นไปนินทอกนินทา สาวแตก็โดน ย่าตาก็โดน หัวขวัญ หัวสะอึกสะอ้อย เอื้อยสาลี่ลาวก็โดน เอิ้นลาว มาแม่ เอื้อยสาลี่ มาแม่ เอื้อยสาลี่ ว่าซั่น เอิ้นลาว เอิ้นลาวไปเฮ็ดหยัง พอลาวออกมาเพราะว่าด่าลาว อันนี้บ่ไทเจ้าไอ้เป็นผู้ใหญ่ มันบ่แม่นผู้ใหญ่แล้ว เพราะเขาเว้าใส่เจ้า ไทเจ้าผัดเครียด บัดทีไทเจ้าเว้าใส่เขาเจ้า เขาเจ้าก็เครียดคือกันเด้ เขาเจ้าก็ต้องออกมาปกป้องโตเขาเจ้าเอง พอเขาเจ้าออกมา ไทเจ้าผัดว่านี่ ไทเจ้าผัดเว้าใส่เขาว่า มันด่าคนจั่งซั้นจั่งซี้ ว่าสาวลาวบ่าวอีสาน ที่ไทข้อยเบิ่งมานี่นะ ไทเจ้าต้องพิจารณาเด้อ เบิ่งเด้อ สังเกตเด้อ อยู่ดีๆ สาวลาวบ่าวอีสานลาวสิออกมาด่าบ่ บ่ บ่ได้ออกมาด่าเด้ อยู่ซื่อๆ อะนะ อันนี้ค่ำมาหรือตื่นมาก็เห็นแล้วไทเจ้าไลฟ์สด เห็นแล้วไทเจ้าไลฟ์สด สี่ห้าคน ไทเจ้าก็ไปลุมแล้วบัดนี้ ลุมกันเลย ลุมกันเว้าพื้นสาวลาวเว้าอีสานมั่ง เว้าพื้นไอ้เอื้อยสาลีมั่ง เว้าพื้นไอ้เงินเงินทองทองบ่จบบ่สิ้นเลย สัก 3-4 ปีแล้วไทเจ้าเว้าค่ะ 3-4 ปีแล้วเด้ ไทเจ้าเว้านี่นะ ที่ข้อยเห็นมา ที่ข้อยได้ยินมานี่ 3-4 ปีแล้วยังบ่จบอยู่ ไอ้เงินอันนั้นน่ะ มันคือว่า อย่างว่าแหละเนาะ ให้เขาไปแล้วไทเจ้าก็เซาซะ ทั้งๆ ที่ไทเจ้าก็ให้เขา ไทเจ้าก็ให้เขาไปแล้ว ไทเจ้าสิมาเว้าหยังอีก ในเมื่อเงินในกระถงไทเจ้าเขาก็ขอ คันว่าเขาขอ เจ้าบ่ให้สักอย่าง แม่นไผสิไปญาดเอาในถุงเสื้อเจ้า แม่นละวะ สังเกตเบิ่งพี่น้องเอ้ย ไทเจ้าก็มีอายุหลายแล้ว ไทเจ้าก็ยังมาจับเข่านินทาให้เด็กน้อยถอนหงอก ให้เด็กน้อยเว้าใส่ไทเจ้า คันไทเจ้าอยู่ซื่อๆ บ่มีไผเว้าใส่นะ ข้อยสังเกตเบิ่งนะ บ่มีไผเว้า ถ้าไทเจ้าอยู่ซื่อๆ สาวลาวเว้าอีสานลาวก็บ่เว้า เอื้อยสาลีลาวก็บ่เว้า 4-5 ปีก็คือเก่า 4-5 ปีก็คือเก่า เว้าเรื่องเก่า เว้าเรื่องเดิม บ่จบบ่สิ้น บ่เปลี่ยนบ่แปลง อันเก่าอันนี้ล่ะ ให้เงินเท่านั้นเท่านี้ก็บ่พอ ส่งอันนั้นส่งอันนี้ให้กินก็บ่พอ อยากได้เป็นเดือน เดือนหนึ่งจะต้องส่งให้ เอ้า ก็แล้วแต่เจ้าแหละเนาะ เจ้าสิให้เป็นเดือน หรือเจ้าสิให้เป็น 10 วัน 20 วัน ก็แล้วแต่เจ้าแหละ เงินในถุงเจ้า แม่นละวะ ให้ไผไปแล้วก็จบได้ก็จบ พี่น้องเนาะ แล้วสิมารื้อฟื้นเว้าแต่เรื่องเก่าๆ 3-4 ปีก็มาฟังเบิดได้ก็เรื่องเก่า เรื่องเก่าอันนั้น เอาแม่ ถ้าไทข้อยไลฟ์สดนี่ ไทข้อยสิเว้าแต่เรื่องเก่า บัดนี้ ไทเจ้ารับได้บ่ล่ะบัดนี้ ก็รับบ่ได้ แต่เบิ่งเด้อบัดนี้ ข้อยสิไลฟ์สด แต่สักวันหนึ่งข้อยสิเอิ้นย่าตามา เอิ้นนี่ที่ไทเจ้าเว้าใส่ไทข้อยนี่ กลุ่มพวกมึงนี่ ก็สิเอามาเว้า มาเว้าเบิ่งเรื่องเก่านี่ มาเว้าเบิ่งดู ไทเจ้าสิเครียดบ่ ไทเจ้าก็เครียด อันนี้เว้าแต่เรื่องเก่าเรื่องเดิมอันนะ ไอ้เงินเท่านั้นเท่านี้เว้าอยู่นั่นน่ะ คันบ่มีพี่คนนี้ สาวแตก็บ่มีกิน บ่มีอยู่ เว้าแบบนี้ เว้าหลาย คอมเมนต์ไทเจ้าค่ะ เข้าไปอ่านเบิ่งข้อยนี่ โอ้ย ผัวข้อยบอกพอเหอะ
พอส่ำนี้ล่ะพี่น้อง
เอาพอส่ำนี้ คลิปหน้าข้อยสิต่อใหม่เด้อ
สวัสดีจ้า
มาฟังจ้ะ